สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนจะพาทุกคนมาแพ็คซองสุ่มกัน ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาปั๊มโลโก้พี่หมีกันก่อน ปั๊มไว้หลายๆซองเลยนะคะ ปั๊มเสร็จหน้าตาก็จะออกมาแบบนี้เลย และนี่ก็จะเป็นอาหารจิ๋วที่เราจะแพ็คใส่ซองกัน เมื่อทุกอย่างเตรียมครบแล้วก็เอาอาหารจิ๋วแพ็คใส่ซองละเมนูได้เลย ขอย้ำเลยนะคะว่าคนที่ได้ไปจะไม่มีเมนูที่ซ้ำกันแน่นอน ออเดอร์นี้จะเป็นของน้องอ้ำนะคะ น้องอ้ำเอาทั้งหมด สามสิบ ซอง ก็แพ็คใส่ซองให้ครบเลยค่ะ และด้วยความที่ร้านพี่หมีเป็นคนใจดี แถมเพิ่มไปอีก ห้า ซองแบบจุกๆ ให้น้องๆไปลุ้นกันแบบสนุกๆเลย ผลงานทุกชิ้นทางร้านเราเต็มที่และใส่ใจกับรายละเอียดมากๆ อยากให้ออกมาให้เหมือนจริงมากที่สุด และฝนอยากจะบอกว่าขอบคุณนะคะสำหรับการสนับสนุนของทุกคนที่มาจากทั้งทางเพจทาง YouTube และ TikTok ที่ช่วยกัน support ทางร้านเราทั้งกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เป็นกำลังใจ แค่ได้อ่านก็มีกำลังใจและหายเหนื่อยเลย ฝนขอขอบคุณทุกคนจากใจจริงขอบคุณมากๆเลยค่ะ และก็ถ้าพี่ๆน้องๆคนไหนสนใจอยากได้ซองสุ่มอาหารจิ๋วไปลุ้นกันว่าจะได้เมนูอะไรบ้าง สามารถทักจองคิวซองสุ่มได้ที่เพจปั้นของจิ๋วได้เลยนะคะ จะมีแอดมินบริการตอบคำถามอยู่ตลอดเวลา ยังไงก็แวะมาลุ้นซองสุ่มกันเยอะๆนะ ทักจองคิวซองสุ่มได้ที่เพจนี้เลย คลิกดูคลิปอื่นๆของเราได้ที่ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เลย